คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เวลาที่เรามีแรงบันดาลใจ ลงมือทำไป แต่พอทำไปไม่นาน ก็รู้สึกว่าหมดไฟ เหนื่อย ขี้เกียจ ท้อใจ คิดว่ามันยาก แรงบันดาลใจคือ ประกายไฟ แต่วินัยต่างหากคือไม้ที่ทำให้ไฟนั้นไม่ดับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมแรงบันดาลใจอยู่กับเราได้ไม่นาน และทำไมคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ใช่คนที่มีแรงบันดาลใจมากที่สุด แต่คือคนที่มีวินัยมากที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงวันธรรมดาของคุณให้กลายเป็นวันที่มีพลัง แรงบันดาลใจมันไม่ผิดที่มันหายไปเร็ว แต่สิ่งที่เราต้องทำคือออกแบบชีวิตให้ไม่ต้องพึ่งแรงบันดาลใจตลอดเวลา ต่อไปนี้คือ 5 วิธีที่คุณสามารถเปลี่ยนแรงบันดาลใจชั่วคราว ให้กลายเป็นวินัยที่ยั่งยืนได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ 1. เปลี่ยนแรงบันดาลใจให้เป็นระบบ แรงบันดาลใจเหมือนแสงแฟลชที่สว่างวาบแล้วดับไป แต่ระบบคือหลอดไฟที่ส่องสว่างได้ตลอดทั้งคืน เราทุกคนเคยมีแรงบันดาลใจค่ะ อยากลดน้ำหนัก อยากเริ่มธุรกิจ อยากอ่านหนังสือวันละ10หน้า แต่ความจริงคือ แรงบันดาลใจนั้นไม่เคยอยู่กับเราได้นาน แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะแรงบันดาลใจเป็นอารมณ์ ส่วนวินัยเป็นระบบ แรงบันดาลใจทำให้เราเริ่มต้น แต่วินัยทำให้เรายังอยู่ในเกมต่อไป มีงานวิจัยจาก University of Chicago ที่ศึกษาพฤติกรรมของคนที่ตั้งเป้าหมายไว้ในช่วงปีใหม่ พบว่ากว่า 92%ของคนที่เริ่มต้นด้วยแรงบันดาลใจ จะเลิกทำภายใน 3 สัปดาห์แรก แต่ในอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาใช้ระบบมาช่วย เช่น การวางตารางเวลา การติดตามผล มีถึง 70%ที่ทำต่อเนื่องได้เกิน 3 เดือน มันชัดเจนมากเลยค่ะว่า ระบบเอาชนะอารมณ์ และที่สำคัญ ระบบจะอยู่กับเราได้ แม้ในวันที่เราไม่อยากทำอะไรเลย ในหนังสือ Atomic Habits ของเจมส์ เคลียร์มีประโยคหนึ่งที่ฉันชอบมาก เขาบอกว่า คุณไม่ได้ตกอยู่ในระดับของเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่คุณจะตกลงมาสู่ระดับของระบบที่คุณสร้าง มันหมายความว่าไม่สำคัญว่าเป้าหมายเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าไม่มีระบบรองรับ เราจะไม่มีวันไปถึง ลองสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักธุรกิจ หรือคนทำงานเก่งๆ พวกเขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจทุกเช้า แต่พวกเขาออกแบบระบบชีวิตให้สิ่งสำคัญเกิดขึ้นอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่นโคบี ไบรอัน เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น แต่ผมมีระบบซ้อมที่ไม่มีวันหยุด เขาฝึกซ้อมเวลาเดิมทุกวัน ตื่นตี 4ฝึก 3 ชั่วโมงก่อนทีมอื่นจะมาถึง ไม่ต้องถามว่าเขามีแรงบันดาลใจไหมในทุกเช้า เพราะเขาไม่ต้องรอ เขาแค่ทำ หรือแม้แต่นักเขียนชื่อดังอย่างสตีเฟน คิง เขียนหนังสือวันละ 2,000 คำทุกวัน ไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะร้อง หรือไม่มีไอเดีย เขาทำเพราะระบบคือชีวิตของเขา ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ แรงบันดาลใจเหมือนพลังไฟที่ชาร์จได้ แต่วินัยคือแบตเตอรี่ที่เก็บพลังไว้ใช้ระยะยาว เพราะงั้นถ้าเรายังรอแรงบันดาลใจทุกครั้งก่อนเริ่ม เราจะไม่มีวันเริ่มอย่างต่อเนื่อง ลองเริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ เช่น ตั้งเวลาอ่านหนังสือ 15 นาทีก่อนนอนทุกวัน วางรองเท้าไว้ข้างเตียง เพื่อให้เช้าพรุ่งนี้ออกไปวิ่ง ตั้งตัดเงินอัตโนมัติไปกองทุนเดือนละ 10%ของรายได้ อย่ารอให้มีแรงบันดาลใจก่อน แต่ให้สร้างระบบที่ทำให้คุณเริ่มได้ แม้ไม่มีไฟ เพราะในวันที่เราไม่มีแรงทำอะไรเลย ระบบจะเป็นเพื่อนคนเดียวที่ยังคอยพาเราเดินไปข้างหน้า แรงบันดาลใจอาจพาเราเริ่มต้นได้หนึ่งวัน แต่ระบบที่ดีจะพาเราไปได้ตลอดชีวิต ข้อที่ 2 ลดความยากเพิ่มความง่าย เพราะสมองไม่ชอบสิ่งที่ซับซ้อน หลายคนล้มเหลว ไม่ใช่เพราะขาดความตั้งใจ แต่เพราะทำให้สิ่งสำคัญยากเกินไปจนไม่อยากเริ่ม รู้ไหมคะ มนุษย์ทุกคนถูกโปรแกรมไว้ให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่ซับซ้อนโดยธรรมชาติ งานวิจัยจาก Stanford University พบว่าสมองของเรามีแนวโน้มจะเลือกทางที่ใช้พลังน้อยที่สุดเสมอ เรียกว่า law of least effort นั่นแปลว่า ถ้าเราทำให้การลงมือทำง่ายขึ้นแค่ 20%โอกาสที่เราจะทำต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่า ในทางกลับกัน ถ้าทุกครั้งที่อยากเริ่มต้องจัดเต็มเสมอ เช่น อยากออกกำลังกาย ต้องมีชุด ต้องไปฟิตเนส ต้องพร้อมทุกอย่าง สุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำเลย หนังสือ Atomic Habits ของ James Clear พูดถึงแนวคิดนี้ไว้อย่างสวยงามว่า สิ่งที่ดีควรทำให้ง่ายที่สุด ส่วนสิ่งที่ไม่ดีควรทำให้ยากที่สุด เพราะนิสัยที่ดีจะเกิดขึ้นจากความสะดวก ไม่ใช่ความตั้งใจ ยกตัวอย่างนะคะ อยากเริ่มออมเงิน อย่ารอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่ม แต่ให้ตั้งตัดอัตโนมัติจากบัญชีเงินเดือนเข้าบัญชีออมทันที อยากอ่านหนังสือมากขึ้น อย่าวางหนังสือไว้ในตู้ แต่เอาไว้ข้างเตียงหรือโต๊ะกาแฟที่เห็นทุกวัน อยากเริ่มออกกำลังกาย อย่าเริ่มจาก 1 ชั่วโมง แต่แค่เดิน 5 นาทีต่อวันก่อนก็พอ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่ทำเยอะตั้งแต่ต้น แต่คือเริ่มต้นให้ได้ งานวิจัยจาก University of London ระบุว่า พฤติกรรมที่ทำได้ง่ายในช่วงเริ่มต้น มีแนวโน้มถูกทำซ้ำได้มากกว่า 80%ภายใน 30 วัน แต่ถ้าสิ่งนั้นเริ่มต้นยากเกินไป เช่น ต้องใช้เวลานาน หรือใช้พลังใจเยอะ อัตราการเลิกกลางทางพุ่งสูงถึง 92%ดังนั้น อย่าพยายามสร้างนิสัยยิ่งใหญ่ในวันเดียว แต่ให้สร้างสะพานเล็กๆ ที่พาเราไปถึงจุดนั้นทีละก้าว ตัวอย่างที่ฉันชอบมากคือเรื่องของลีโอบาบาตาผู้เขียนหนังสือ The Power of Less เขาเริ่มเปลี่ยนชีวิตด้วยการตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกายวันละ 5 นาทีเท่านั้น แต่เขาทำมันทุกวัน จาก 5 นาทีกลายเป็น 15 นาที จาก 15 นาทีกลายเป็น 1 ชั่วโมง และในที่สุดเขาก็กลายเป็นนักวิ่งมาราธอน มันเริ่มจากแค่ทำให้เริ่มง่าย เรามักจะคิดว่ายิ่งยาก ยิ่งท้าทาย ยิ่งดี แต่นั่นคือกับเกมการแข่งขัน ไม่ใช่กับเกมของชีวิตจริง ชีวิตจริง ชนะด้วยความต่อเนื่องไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ และการต่อเนื่องจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมันง่ายพอที่จะทำได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีวินัยในเรื่องไหน ให้เริ่มจากการออกแบบความง่ายก่อนเสมอ ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าฉันอยากทำสิ่งนี้ต่อเนื่อง1ปี ฉันสามารถเริ่มแบบง่ายที่สุดได้ยังไง คำตอบนั้นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของวินัยที่แท้จริง แรงบันดาลใจพาเราเริ่มต้นได้ แต่ความง่ายจะทำให้เราไม่หยุดเดิน อย่าพยายามสร้างภูเขาในวันเดียว แค่สร้างทางลาดเล็กๆ ที่เดินได้ทุกวันค่ะ 3. ทำไมแรงบันดาลใจอยู่ไม่นาน แต่คนที่ชนะคือคนที่มีวินัยสม่ำเสมอ เคยไหมคะ ตั้งเป้าจะทำอะไรยาวๆสักอย่าง แต่พอทำไปไม่กี่วันก็เริ่มเบื่อ ทั้งๆที่รู้ว่ามันดีสำหรับเรา จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจ แต่เพราะสมองของเราไม่เข้าใจรางวัลระยะยาวค่ะ งานวิจัยจาก Stanford University และ Harvard Business Review พบว่าสมองมนุษย์ให้รางวัลโดปามีนกับสิ่งที่ให้ผลตอบแทนเร็วเท่านั้น เช่น ได้กินของอร่อย ได้เลื่อนดูโซเชียล ได้เห็นยอดไลค์ขึ้น แต่งานที่ดีในระยะยาว เช่น เก็บเงิน ออกกำลังกาย หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ กลับไม่มีรางวัลทันที สมองเลยไม่จูงใจให้เราทำต่อ หนังสือ The Power of Habit ของ Charles Duhigg อธิบายไว้ชัดเจนว่า สมองจะจดจำพฤติกรรมได้ดีถ้ามันรู้สึกดีหลังจากทำเสร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้วินัยกลายเป็นนิสัย เราต้องหลอกสมองให้มันรู้สึกดีหลังทำเสร็จทุกครั้ง ยกตัวอย่างง่าย ๆ ค่ะ อยากออมเงิน ทุกครั้งที่โอนเงินเข้าบัญชี ให้จดหรือเขียนคำว่าภูมิใจลงในสมุด อยากออกกำลังกาย หลังซ้อมเสร็จ ดูซีรีส์ตอนโปรดสัก 15 นาที อยากเรียนรู้อะไรใหม่ ให้ถ่ายรูปตัวเองตอนเรียนจบหนึ่งบท แล้วโพสต์ลง IG พร้อมแคปชั่น อีกหนึ่งก้าวเล็กๆ รางวัลเล็กๆ แบบนี้จะปล่อยโดปามีนออกมาทันที สมองเราจะเริ่มจดจำว่า การมีวินัยเท่ากับความสุข และเราจะอยากทำมันซ้ำโดยไม่รู้ตัว มีเคสศึกษาที่น่าสนใจมากจาก Harvard Business School พวกเขาให้กลุ่มทดลอง 2 กลุ่มออกกำลังกายเป็นเวลา 30 วัน กลุ่มแรกออกกำลังกายเฉยๆ กลุ่มที่ 2 ได้รางวัลทันทีหลังซ้อมเสร็จ เช่น ช็อกโกแลตชิ้นเล็ก หรือเสียงชมจากโค้ช ผลคือ กลุ่มที่ได้รับรางวัลระยะสั้นทำต่อเนื่องได้มากกว่า 60%และยังคงทำต่อแม้หลังจากไม่มีรางวัลแล้ว เพราะสมองถูกฝึกให้เชื่อว่า ความเหนื่อยนี้มีความสุขรออยู่เสมอ เราอาจคิดว่ารางวัลคือการเอาใจตัวเอง แต่จริงๆ แล้วมันคือการสอนสมองให้เข้าใจคุณค่าในสิ่งที่ดี เพราะถ้าเรารู้จักให้รางวัลตัวเองเล็กๆ ในทุกขั้นตอน เราจะไม่ต้องพึ่งแรงบันดาลใจอีกเลย ลองสังเกตชีวิตคนที่มีวินัยสูงๆ ค่ะ พวกเขาไม่ได้รอรางวัลใหญ่ เช่น เงินเดือนเพิ่ม หรือความสำเร็จใหญ่โต แต่เขามีรางวัลเล็กๆ ตลอดทาง เช่น ความรู้สึกภูมิใจ ความสุขจากการได้เห็นความคืบหน้า หรือแค่กาแฟแก้วโปรดหลังเสร็จภารกิจตอนเช้า เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังพยายามมีวินัยในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่าลืมวางรางวัลไว้ให้ตัวเองในทุกจุด ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องซับซ้อน แค่พอให้สมองรู้ว่า คุณทำดีแล้ว แล้วคุณจะพบว่าวินัยมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป วินัยจะอยู่กับเราได้นาน ถ้าเราทำให้มันมีความสุขเล็กๆ ซ่อนอยู่ในทุกครั้งที่ลงมือทำ 4. สร้างสภาพแวดล้อมให้สนับสนุนวินัย เพราะคุณจะกลายเป็นเหมือนสิ่งที่อยู่รอบตัว เราทุกคนอยากมีวินัยมากขึ้น แต่จะง่ายกว่านั้นมาก ถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่ต้องใช้พลังใจตลอดเวลา รู้ไหมคะว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราอยู่ด้วย โต๊ะทำงาน ห้องนอน หรือแม้แต่เสียงในพื้นหลัง มีผลต่อพฤติกรรมของเรามากกว่าที่คิด งานวิจัยจาก Duke University พบว่า กว่า 45%ของสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน ไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจ แต่เกิดจากสิ่งแวดล้อมกระตุ้น environmental cues พูดง่ายๆ คือ เรากินเพราะเห็นของกิน เราหยิบโทรศัพท์เพราะเห็นมันอยู่ตรงหน้า เราทำงานช้าเพราะโต๊ะรกและมีสิ่งรบกวนรอบตัว ไม่ใช่เพราะเราไม่มีวินัย แต่เพราะสิ่งแวดล้อมบังคับให้เราทำแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว ในหนังสือ Atomic Habits ของ James Clear เขาพูดไว้อย่างสวยงามว่า อย่าพยายามต่อสู้กับนิสัยที่ไม่ดีในสิ่งแวดล้อมเดิม แต่ให้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเพื่อให้นิสัยดีเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า ตัวอย่างเช่น ถ้าอยากอ่านหนังสือมากขึ้น เอาหนังสือไปวางไว้ที่โซฟาที่คุณนั่งทุกวัน ถ้าอยากเลิกดูโซเชียลก่อนนอน เอาโทรศัพท์ไว้ไกลจากเตียง ถ้าอยากกินอาหารสุขภาพ ซื้อผักไว้ในตู้เย็นแทนขนม หรือถ้าอยากเริ่มออมเงิน สมัครบัญชีออมที่ไม่มีแอปให้โอนออกง่ายๆ สิ่งแวดล้อมที่ดีไม่ต้องใช้แรงบันดาลใจค่ะ เพราะมันจะช่วยพาเราไปในทิศทางที่ถูกโดยอัตโนมัติ ลองนึกถึงเวลาไปอยู่ในร้านกาแฟเงียบๆ ที่เปิดเพลงเบาๆ สมองเราจะโฟกัสและสงบขึ้นโดยไม่ต้องฝืน แต่ถ้าอยู่ในที่เสียงดังหรือรก ต่อให้มีไฟแค่ไหน สมาธิก็สู้ไม่ไหวอยู่ดี อีกสิ่งที่สำคัญมากคือ คนรอบตัว นักจิตวิทยาจากฮาร์วาร์ดพบว่า คนเรามีแนวโน้มจะมีพฤติกรรมคล้ายกับเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตถึง 60-70%ถ้าเราอยู่กับคนที่ชอบพัฒนา ชอบลงมือทำ เราก็จะซึมซับนิสัยนั้นโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ลบ หรือชอบผัดวันประกันพรุ่ง เราก็จะค่อยๆ กลายเป็นแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว เพราะเราเป็นค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด เหมือนที่จิมรอนเคยพูดไว้ ยกตัวอย่างจริงจากวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเคยพูดว่า สิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตผม ไม่ใช่เวลาหรือเงิน แต่คือคนที่ผมเลือกอยู่ด้วย บัฟเฟตต์เลือกอยู่กับคนที่คิดระยะยาว มีวินัย และมองเห็นอนาคต และสิ่งนั้นกลายเป็นกรอบคิดที่ทำให้เขาเป็นนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในโลก ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณอยากสร้างวินัยให้ตัวเอง อย่าเริ่มจากเปลี่ยนตัวเองอย่างเดียว แต่ให้เริ่มจากเปลี่ยนพื้นที่รอบตัวด้วย ลองถามตัวเองว่า โต๊ะทำงานของฉันชวนให้โฟกัสหรือเปล่า บ้านของฉันชวนให้นอนหรือชวนให้สร้างสรรค์ คนรอบตัวฉันพาฉันเติบโตหรือพาฉันถอยหลัง คำถามพวกนี้จะพาคุณเห็นชัดเลยว่า บางครั้งวินัยไม่ได้หายไปไหน มันแค่โดนสิ่งแวดล้อมบดบังไว้เท่านั้นเอง เรามักคิดว่าต้องมีแรงบันดาลใจถึงจะมีวินัย แต่ความจริงคือ ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใช่ วินัยจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องใช้แรงเลย 5. เลิกสมบูรณ์แบบ แต่ทำให้ต่อเนื่อง คุณไม่จำเป็นต้องทำได้ดีทุกวัน แค่ไม่หยุดเดิน คุณก็ชนะแล้ว หลายคนเริ่มต้นด้วยแรงบันดาลใจมหาศาล แต่หยุดเพราะความสมบูรณ์แบบกลายเป็นกำแพงที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม เราอยากออกกำลังกาย แต่กลัวทำไม่ครบเซต เราอยากเริ่มธุรกิจ แต่คิดว่ายังไม่มีแผนดีพอ เราอยากเริ่มออมเงิน แต่รอให้มีเงินเยอะก่อนถึงจะเริ่ม แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้คือกับดักของความสมบูรณ์แบบ หรือที่ในหนังสือ The Gifts of Imperfection โดย Brené Brown เธอเรียกว่า perfectionism trap กับดักที่ทำให้เราเชื่อว่าเราต้องพร้อมก่อนลงมือ ทั้งที่จริง ความพร้อมจะเกิดขึ้นหลังจากที่เริ่มไปแล้ว งานวิจัยจาก Harvard Business School พบว่า คนที่เริ่มต้นแม้ยังไม่พร้อม มีโอกาสประสบความสำเร็จในระยะยาวสูงกว่าคนที่รอให้พร้อมถึง 40%เพราะพวกเขาเรียนรู้ระหว่างทางมากกว่าการรอจังหวะที่ไม่มีวันมาถึง ลองมองดูนักสร้างแรงบันดาลใจอย่างเจมส์ไดสัน เขาทดลองเครื่องดูดฝุ่นกว่า 5,127 แบบก่อนจะสำเร็จ หรือ J.K. Rowling ที่ถูกปฏิเสธต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ถึง 12 ครั้ง พวกเขาไม่ได้เก่งกว่าใครตอนเริ่มต้น แต่สิ่งที่มีคือความต่อเนื่อง ทำไป ปรับไป เรียนรู้ไป จนวันหนึ่งสิ่งที่เคยดูธรรมดากลายเป็นตำนาน ในหนังสือ Atomic Habits ก็พูดถึงแนวคิดนี้ไว้เหมือนกันว่า อย่ามองหาความสมบูรณ์แบบในแต่ละวัน แต่จงมองหาความคืบหน้าในทุกวัน การเพิ่มขึ้นแค่ 1%ต่อวัน ฟังดูเล็กน้อย แต่ใน 1 ปีมันจะเติบโตมากกว่า 37 เท่า นี่แหละคือพลังของ consistency over perfection และถ้าเรามองให้ลึกอีกนิด ความสมบูรณ์แบบไม่ได้สร้างความมั่นใจ แต่มันสร้างความกลัว กลัวผิดพลาด กลัวโดนตัดสิน กลัวไม่ดีพอ แต่ความต่อเนื่องสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะทุกครั้งที่เราทำได้ แม้เพียงนิดเดียว สมองจะจดจำว่าฉันทำได้ ยกตัวอย่างใกล้ตัวค่ะ คนที่อยากเริ่มออมเงิน ถ้าเริ่มจากเดือนละ100 บาท มันอาจดูน้อย แต่สมองเราจะเริ่มบันทึกพฤติกรรมว่า ฉันคือคนที่ออมเงิน 1 เดือนกลายเป็น 3 เดือน 3 เดือนกลายเป็นปี จาก100 บาทกลายเป็น 10,000 บาท เพราะเราไม่หยุด หรือคนที่อยากฟิตร่างกาย อย่ารอให้พร้อม อย่ารอเวลาว่าง เริ่มจากวันละ 10 นาที เพราะ 10 นาทีที่ทำจริงดีกว่า 1 ชั่วโมงที่ไม่เคยเริ่ม แรงบันดาลใจจะทำให้เราเริ่ม แต่วินัยจะทำให้เราไม่ต้องเริ่มใหม่ และวินัยไม่ได้แปลว่าต้องสมบูรณ์แบบ แต่มันคือการกลับมาแม้วันที่เราทำพลาด อย่าลืมนะคะ ความสำเร็จไม่ใช่ผลของวันใดวันหนึ่ง แต่มันคือผลรวมของวันที่เราไม่ยอมแพ้ คุณไม่จำเป็นต้องไปเร็ว แค่ไปเรื่อยๆ และอย่าหยุดเดิน เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ชนะไม่ใช่คนที่แรงบันดาลใจแรงที่สุด แต่คือคนที่อยู่ในสนามนานที่สุด สุดท้ายนี้ แรงบันดาลใจเหมือนไฟจุดเริ่มต้น แต่วินัยคือเชื้อเพลิงที่พาเราไปสุดทาง เริ่มเล็กๆ ทำซ้ำทุกวัน แล้วคุณจะไม่ต้องเริ่มใหม่อีกเลย ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ